แม่เราเอาอีกแล้ว คนอันเนี้ยคืออยากจะปักหมุดปักตะกร้าให้เลยนะ ไข่ปลาสลิดอะ มาม่าคงเห็นว่ามันอยู่ในเนี่ยตู้เย็นอะคือใครที่ยังไม่เคยกินไข่ปลาสลิดนะโบบอกเลยว่าทุกคนพลาด ไข่ปลาสลิดคือ the best อื้อหือ มันจะแบบ เค็มๆมันๆหุยไข่ปลาสลิดค่ะ อื้อหือ เอาไปทอดกรอบๆหอมๆ มันๆได้เวลาของปลา อันนี้ปลาสลิดก็สั่งมา ดูความฉ่ำ ขอใช้มือได้ไหมอ่ะ อื้อหือ ใช้มือแล้วมันม่วนอ่ะ บดบี้ๆอย่างเงี้ย อื้อหือ โอ้ยไข่ปลาสลิด ปลาร้าผัดสุก